มีตกชั้นนะ ตกชั้น3ทีมนะแจ้งก่อนนะ จริงจังนะจริงจังนะครับ ให้น้องอะไรฮะ นี่มาแล้วลูกพี่กูโทรมาแล้ว โหลครับ ครับผม ได้ทำ มองทางไว้ก่อนเถอะ ครับครับ ครับครับ อ่ะตอนนี้นะฮะ จากเป็นพนักงานการสินค้าตอนนี้เป็นพนักงานของกรมทางหลวงไปแล้วทำทาง นะครับลูกพี่กู โทรมาบอกข่าวดีด้วยว่า ไม่มีช่องตรงนี้นะ เรียกว่า ซื้อกาแฟรอเลยกู หูฟังพร้อมนะครับงานวันนี้ หูฟังพร้อมแบตเต็มทุกอย่างดี เจ้า ค่ะ เฮ้ยก็รับได้หมดดีกว่า ทำไมวะ